ของผู้บริหาร จริงๆแล้วมันแล้วแต่อาจจะรวมถึงฝ่ายจัดซื้อด้วยนะครับคือทำยังไงจะเก็บสต็อกได้ในปริมาณที่ เหมาะสม เหมาะสมคือ เพียงพอต่อความต้องการใช้งานและต้นทุนไม่สูงจนเกินไป โอเคไหมครับอ่ะ นั้นเรื่องสต็อกจบไปเรากลับไปที่ just in time ของเราครับบริษัทผลิตรถยนต์ประกอบรถยนต์ just in time บอกว่า ดังนั้นแล้ว just in time จึงมองว่าสต็อกเป็นความสูญเสียก็จึงอยากจะกำจัดมันออกไปนะครับเขาก็ต้องไปคุยกับใครครับ ผู้ ผลิตหรือผู้ขายตัว ชิ้นส่วน ของเขานะว่าต่อไปนี้เนี่ยโตโยต้าจะไม่ซื้อชิ้นส่วนเหล่านี้เนี่ย มาเก็บไว้ที่สต็อกแล้ว นะครับ ผมจะใช้เมื่อไหร่เนี่ยคุณเอามาส่งผม ใช่ไหมฮะคือโตโยต้า จะให้แผนไปเลยว่าในเดือนหน้าเนี่ยจะประกอบรถยนต์รุ่นอะไรบ้างต้องใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้างคือเขาจะไปทำการวิเคราะห์มาเลยสรุปออกมาแล้วเนี่ยเขาต้องใช้น็อต 800,000 ชิ้นสมมติแล้วเขาก็ไปบอกผู้บริษัทไอ้บริษัทที่ จัดส่งน็อตให้เขาเนี่ยบอกเลยว่าเดือนหน้าคุณส่งให้ผม 800,000 ชิ้นในวันนี้วันนี้วันนี้ โอเคไหมครับก็อันนี้ก็คือการไปวางแผนคุยกับผู้ประกอบ ผู้จัดส่งชิ้นส่วนนะครับ ทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะครับอันที่หนึ่งเอาแค่คุยกันให้รู้เรื่องเนี่ยอันนี้ก็เริ่มยากแล้วนะครับทีนี้ในทางปฏิบัติ ท่านนึกภาพครับ สมมติว่าโตโยต้าคุยสำเร็จแล้วว่าให้แต่ละ vendor เนี่ยแต่ละ vendor ของเขาได้ใช้คำว่า vendor ใช่ไหมครับทุกท่านรู้จักคำว่า vendor ไหมฮะ vendor คือคนที่เราไปซื้อวัตถุดิบเข้ามา แต่ละ vendor เนี่ย มาส่งของให้ผมตามตารางที่ผมวางว่าจะใช้ในการผลิตสมมติว่าผมว่าสัปดาห์นี้จะผลิตรถ กี่คันก็แล้วแต่ 2,000 คันสมมติสัปดาห์นี้ผลิตรถ 2,000 คันประกอบรถยนต์ 2,000 คันก็ต้องมีของมาส่ง เมื่อกี้เราบอกว่ารถยนต์1คันมีชิ้นส่วนประมาณกี่ชิ้นนะฮะ เป็นหมื่นชิ้นเป็นหมื่นชิ้น เอา ง่ายๆครับสมมุติว่า vendor 1รายโดยเฉลี่ยแล้วจัดส่งของให้2ชิ้นแล้วกันเอาง่ายๆนิดนึงนะครับนั่นหมายความว่าต้องมีรถ มาส่งของเนี่ย จำนวนเท่าไหร่ครับ สมมติว่ามี 10,000 vendor แต่ละ vendor ส่งของ2ชิ้นผมมีของ รถที่ประกอบรถยนต์ใน 10,000 ชิ้นถูกไหมฮะงั้น จะมีรถมาส่งของนี่ ประมาณสักกี่คันครับ 5,000 คันคร่าวๆ 5,000 คัน ท่านนึกภาพครับ หน้าโรงงานโตโยต้ามีรถกระบะรถบรรทุก6ล้อมา 5,000 คัน เป็นไงครับ ทำงานได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ มันก็มีการจราจรติดขัดส่งของผิดเดี๋ยวมีอุบัติเหตุรถชนกันเต็มไปหมดนะครับ ก็ทำงานไม่ได้อีกนะเพราะฉะนั้นโตโยต้าคิดเรื่อง just in time เสร็จไม่พอครับเขาต้องไปคิดอีกอันนึงอีก ขึ้นมาช่วยในการบริหารตรงนี้นะครับ ใครทราบไหมครับว่าถูกผมกำลังจะกล่าวถึงอะไร ระบบ Milk Run ระบบ Milk Run นะครับ Milk Run คือMilk ที่แปลว่านมเนี่ยแหละครับ Milk Run Milk Run คือ <laughs> ถ้าแปลตามตัวก็วิ่งนม ความหมายมันคืออะไรครับ วิ่งนมวิ่งนม Milk Run มันชื่อที่มาของชื่อมันมีอย่างนี้ครับว่า ใน อดีตสมัยก่อนเนี่ย ในประเทศตะวันตกนะครับ เขาก็บริโภคนมสดกันเยอะใช่ไหมนมโคนี่แหละนะครับ ก็ทีนี้นมโคเนี่ยมันไปเอามาจากไหนครับ ก็ต้องไปเอาจากวัวใช่ไหมครับวัวเลี้ยงอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่แต่ละฟาร์มใช่ไหมครับมันไม่เหมือนปัจจุบันที่ บริษัท เช่น CP เขามีฟาร์มของตัวเองมีอะไรของตัวเอง อันนี้ในอดีตเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยง ควายเลี้ยงวัวไว้เพื่อวัตถุประสงค์หลายอย่างใช่ไหมฮะทำนู่นทำนี่ด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือได้นมออกมาถูกไหมฮะพอได้นมมาเสร็จปุ๊บเขาเอานมตรงนี้เนี่ย ไปขายเองป่ะครับ นึกภาพชาวไร่ชาวนาเขาเอานมพวกนี้ไปขายเองไหมไม่ใช่ใช่ไหมเขาก็ไป จะมีผู้ที่เอานมต่างๆ ตรงนี้เนี่ยไปแปรรูปถูกไหมครับ ทีนี้การขนส่งนมเนี่ยให้กับผู้ที่จะเอานมเหล่านี้ไปแปรรูปเนี่ยก็นึกภาพครับเหมือนกับโตโยต้าต้องการของจาก vendor มาประกอบรถนะครับ ถ้าเกิดมีเกษตรกรตรงนี้เยอะๆๆเข้าเนี่ยการขนส่งตรงนี้มันเป็นไงครับ ยากเหมือนกันใช่ไหมฮะทางออกเขาคืออะไร ก็บริษัทผู้ผลิตแปรรูปเขาก็บอกว่างั้นเอางี้ไม่เป็นไร ผมจ้างรถเป็นหนึ่งคัน แล้วก็ไปทำอะไรครับ วิ่งเก็บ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 ตามบ้านเกษตรกร แล้วก็เอามาส่งที่หน้าโรงงาน นะครับนั่นคือที่มาของชื่อ Milk Run นะคือการวิ่งไปเก็บนมจากเกษตรกร นะครับตามบ้านชาวบ้าน นะครับ แล้วก็ส่งเข้าหน้าโรงงาน โตโยต้าก็เหมือนกัน จะใช้ just in time ต้องมี Milk Run นะครับทีนี้ Milk Run ตอนนี้ก็ไม่ได้ไปเก็บนมแล้วไปเก็บอะไรแทนครับ ไปเก็บชิ้นส่วน parts นะครับเขาก็แทนที่จะใช้รถปิกอัพเขาก็ไปใช้เป็นรถ6ล้อบ้างเทรลเลอร์บ้างวิ่งไปเก็บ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 จากแต่ละ vendors นะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บรถ 5,000 คันมันอาจจะลดลงมาเหลือ 200 คัน นะก็พอที่จะ manage เวลาได้ นะครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้นตรงนี้มันก็เป็นการลดต้นทุนด้วยถามว่า Vendor ชอบไหมครับที่มี milk run ชอบ เพราะว่าเขาก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องการขนส่งถูกไหมฮะโตโยต้าชอบไหม โตโยต้าก็ชอบนะอันนี้คือตัวอย่างของการวางแผนร่วมกันของ 2 บริษัท นะครับแล้วทุกคนได้ประโยชน์ไหมฮะ ทุกคนได้ประโยชน์นะครับแต่โตโยต้าจะได้เยอะกว่านิดนึง <laughs> นะครับโตโยต้าจะได้ประโยชน์เยอะกว่านิดนึงคือไอ้คำว่า win-win เนี่ย เรามักจะแปลความหมายว่าเป็นการได้ประโยชน์ร่วมกันนะของทุกฝ่ายนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่ได้พูดแล้วก็สิ่งบางคนอาจจะนึกไปในใจก็คือประโยชน์ทุกฝ่ายที่ได้ร่วมกันเนี่ย มันเท่ากันไหมครับ มันไม่เท่านะครับมันไม่เท่านะครับงั้นการที่จะทำให้มัน ประสบความสำเร็จได้เนี่ยแบบ คนในโซ่อุปทานต้องทำใจหรือยอมรับได้ส่วนหนึ่งว่าประโยชน์ที่ได้เนี่ยทุกคนไม่ได้ได้เท่ากันแต่ทุกคนได้ ได้มากน้อยนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับ ทำไมผมถึงบอกว่าโตโยต้าได้มากกว่าเมื่อกี้นี้ ตัวอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นจริงก็คือพอโตโยต้าบอกว่างั้นต่อไปนี้แต่เดิมคุณเคยมาส่ง part ผมต่อไปนี้คุณไม่ต้องส่งแล้วผมไปเก็บคุณผมไปเก็บ part ต่างๆขึ้นมาเลยเนี่ย ดังนั้นแล้ว โตโยต้าบอกผมมี cost เพิ่มมากขึ้นนะในส่วนของการจ้างรถไปเก็บดังนั้น โตโยต้าจะเอาอะไรจาก vendor ครับ
ส่วนลด
ส่วนลด ดังนั้นต้องลดค่าชิ้นส่วนให้ผม เพราะว่าตอนนี้คุณไม่ต้องส่งค่าขนส่งแล้วไง ถูกไหมครับงั้นโตโยต้าได้ส่วนลดตรงนี้ ถามว่า trade off แล้วเน็ตแล้วผมเชื่อว่าโตโยต้าได้เยอะกว่า นะครับ ผมพูดโตโยต้าโตโยต้าโตโยต้าแต่จริงมันไม่ใช่โตโยต้าอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ทุกบริษัทต้องทำ milk run หมดนะครับ นิสสันก็ทำใครก็ทำนะเพราะถ้าไม่ทำมันอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับ มีคำถามไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของโซ่อุปทานที่ก้าวข้ามออกมานอกบริษัทแล้วนะครับ ซึ่ง ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ นะครับ
นะครับขอถามนิดนะ ทำไมอย่างพวก modern trade ถึงมี DC ขึ้นมาครับ
ทำไมพวก Modern Trade ถึงมี DC
เพราะอะไร ว่าให้เริ่มจากการข้ามของ ใช้สะพายของ สาขา
Modern Trade เอา Modern Trade เขา Modern Trade ก่อนทุกท่านรู้จัก Modern Trade ไหมครับ Modern Trade คือ การขายรูปแบบใหม่นะครับนึกภาพเอาตัวอย่างง่ายๆคือนึกภาพถึง Lotus Big C Carrefour พวกนี้เราถือว่าเป็น Modern Trade นะฮะ ถ้ามีคำว่า Modern Modern แปลว่าใหม่แล้วสิ่งที่ตรงข้ามกับ Modern คืออะไรครับ
Traditional
Traditional Trade นะ Traditional Trade Traditional Trade คือร้านค้าแบบไหนครับ แต่เดิมที่เราเคยเห็นกันนะครับมีตามห้องแถวเปิดมา1ร้าน แล้วก็ขายของเล็กๆน้อยๆใช่ไหมฮะ เซเว่นอีเลฟเว่นก็ถือเป็น modern trade นะครับเซเว่นอีเลฟเว่นเป็น modern trade แต่ก่อนที่มีเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนที่มี Big C Carrefour Lotus พวกนี้เนี่ย เราซื้อของพวกนี้ยังไงครับ เราอยู่ในกรุงเทพอาจจะนึกภาพไม่ชัดต้องนึกภาพไปต่างจังหวัด ที่ไม่มีเซ็นทรัลไม่มีอะไรครับ เขาซื้อของจากไหนครับ ก็ร้านในร้านค้าในหมู่บ้านในอำเภอในจังหวัดก็เป็นร้านเล็กๆมีของไม่กี่อย่างอันนี้คือ traditional trade นะครับ นี่ คำถามคือแล้ว modern trade ทำไมต้องมี DC ทำไมสมมติ Lotus เนี่ย ไม่ให้ทาง ผู้ผลิตตัวอย่างเช่นแชมพูเนี่ยมาส่งของให้แต่ละ สาขาโดยตรงนะครับก็คงเป็นประเด็นเดียวกันนะครับว่าถ้าเกิดให้ vendor แต่ละเจ้าเนี่ยมาส่ง ที่แต่ละสาขาโดยตรงเนี่ยแต่ละสาขาต้องวันวันหนึ่งเนี่ยต้องรับรถกี่คันครับ นึกภาพ Lotus มีสินค้ากี่ชิ้นน่ะ กี่แบบกี่ประเภท ก็เป็นหมื่นเหมือนกันถูกไหมครับงั้นถ้าเกิดให้ vendor แต่ละเจ้ามาส่งเองเนี่ยก็ ฝ่ายรับสินค้าก็คงปวดหัวเหมือนกันนะครับการมี DC มันช่วยยังไงครับการมี DC ก็คือบอกว่าแทนที่ Unilever จะมาส่งแชมพูให้ Lotus แต่ละสาขาก็ไปส่งที่ไหนแทนที่ศูนย์กระจายสินค้าของ Lotus ใช่ไหมครับ เขาก็มาส่งรอบเดียวเสร็จปุ๊บอันนี้คือถ้าเรามอง DC นะฮะขาเข้าคือรับของจาก Unilever จากใครก็แล้วแต่แต่ขาออกคืออะไรครับ ขาออกคือรถที่จะไป แต่ละสาขาถูกไหมมันไอ้ขาเข้าเนี่ยรถที่เข้ามาเนี่ยรถหนึ่งคันมีแชมพูทั้งคัน นะครับหรือแชมพูครึ่งคันสบู่ครึ่งคัน นะครับแต่ขาออกเป็นไงครับ รถหนึ่งคันนี้มีอะไรบ้าง มีทุกอย่างแชมพูสบู่ชิปส์ผักสดอยู่ในนั้นหมดผักสดอาจจะไม่อยู่โทษที ของแห้งครับของอุปโภคบริโภคนะครับอยู่ในนั้นหมดนะนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า จากรถที่เข้ามาแชมพูหนึ่งคันออกไปเป็นรถที่มีหลายๆอย่างได้หนึ่งคันฉะนั้นใน DC ต้องเกิดอะไรขึ้น ต้องเกิดการจัดเรียงขึ้น คนงานใน DC คนงานในคลังสินค้ารับของมาเสร็จปุ๊บ นะครับอาจจะมี ที่ที่เก็บเป็นคลังเล็กๆเก็บเข้าคลังแต่พอถึงเวลารอบจะส่งปุ๊บต้องไปทำงานแล้วฮะ จัดของต้องมาดูว่าเอ้ยไอสาขาใกล้ๆตรงนี้ก็ปทุมวันไหมฮะ พระรามหนึ่งสาขาพระรามหนึ่งส่งเขาอยากจะสั่งอะไรบ้าง ใน DC ก็ต้องมีหน้าที่ไปจัด เสร็จปุ๊บเอาของขึ้นรถแล้วก็รถคันนี้ก็ไปส่งที่พระรามหนึ่ง นะครับรถหนึ่งคันอาจจะส่งมากกว่าหนึ่งสาขาก็ได้ นะถ้าส่งมากกว่าหนึ่งสาขามันก็จะกลายเป็นเข้าระบบ Milk Run ไปเหมือนกัน นะ Milk Run มันทำได้ทั้งขารับและขาออกนะครับ ก็ไปถึงที่สาขาก็เป็นไงทีนี้ต้องมารับรถเป็นพันเป็นหมื่นคันก็ รับแค่ 1-2 คันก็จบนะอันนี้คือประโยชน์ของ DC นี้ DC มีประโยชน์มากกว่านั้นอีกครับในระบบของ Modern Trade ท่านนึกภาพว่า Lotus สาขาหนึ่งเนี่ย มาจะสั่งแชมพูสั่งสบู่ เยอะไหมครับ ในแต่ละรอบอาจจะไม่เยอะมาก ก็มีสั่งแต่อาจจะไม่เยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าสั่งมาเยอะมากเนี่ย การขนส่งเนี่ยมันต้องใช้รถประเภทไหนครับ ใช่ไหมรถกระบะก็อาจจะพอถูกไหมเขาคงไม่เอารถ10ล้อมาวิ่งให้ถูกไหมฮะ ถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยค่าขนส่งมันเป็นไงครับค่าขนส่งต่อหน่วยของรถกระบะกับรถ10ล้อ ค่าขนส่งต่อหน่วยของรถกระบะจะ แพงต่อหน่วยฮะ คำว่าต่อหน่วยคือคุณเอาค่าขนส่งตั้งหารด้วยจำนวนชิ้นที่ส่ง นะครับถ้านึกภาพถ้าส่งได้เต็มคันต่อหน่วยของรถกระบะกับต่อหน่วยของ10ล้อต้องเป็นไงใครต้องถูกกว่า10ล้อต้องถูกกว่าถูกไหมครับ10ล้อต้องถูกกว่าเพราะมันขนได้เยอะกว่าถูกไหมฮะเพราะฉะนั้น ถ้าคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย ไอการที่ใช้ DC เนี่ย รถที่เข้า DC จะเป็นรถกระบะไหมครับ ไม่ใช่แล้วใช่ไหมจะเป็นรถใหญ่เป็น10ล้อเป็นเทรลเลอร์ซึ่งยิ่งเทรลเลอร์ยิ่งถูกเลยไหม ถูกกว่า10ล้ออีกนะครับถ้าเป็นรถพ่วงยิ่งถูกกว่า10ล้ออีกเพราะฉะนั้นรถที่เข้ามายิ่งถูกนะแล้วขาออกเป็นไงครับ เข้าใช้รถกระบะป่ะ ขาออกที่ไปส่งที่โลตัสครับใช้รถกระบะไหมฮะก็ไม่ใช้เหมือนกันใช้รถใหญ่เหมือนกันทำไมถึงใช้รถใหญ่ได้ครับ เพราะมันไม่ได้ส่งแชมพูอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันส่งของแห้งทุกอย่างทั้งหมดเลยไปในนั้น งั้นต้นทุนต่อหน่วยก็เป็นไงเหมือนกัน ถูกเหมือนกันถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ ข้อดีของการใช้ DC นะมันมีข้อดีหลายแบบนะครับ ทั้งในแง่ของต้นทุนต่อหน่วยที่ถูกลงด้วยทั้งขาเข้าและขาออกนะการใช้รถใหญ่ขึ้นมันทำให้การภาษาอังกฤษเขาเรียก consolidate คือการควบรวมนะครับการควบรวมสินค้าเนี่ยมันทำให้ส่งผลให้ต้นทุนต่อหน่วยของการขนส่งเนี่ยมันถูกลง นะครับ ก็อันนั้นคือเรื่องของ Modern Trade กับ DC นะครับมีคำถามอื่นๆไหมครับ ถามได้เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะ เข้าเรื่องมากไม่เข้าเรื่องมากไม่เป็นไรครับผมยินดีที่จะช่วยตอบคำถามให้ ตามทันไหมครับ โอเคนะครับก็ถ้างั้นอันนี้คือเรื่องของโซ่อุปทาน นะครับ แล้วก็บอกว่าคำว่าโซ่เนี่ยมันไม่ได้สื่อความหมายดีเท่าไหร่นะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้มี vendor แต่ละเจ้ามาเรียงกันเป็นเส้นให้เราเห็นนะครับมันจริงมันคำว่าใยแมงมุมมันจะเหมาะกว่าเป็นเว็บนะเป็น network หรือเป็นโครงข่ายจะเหมาะกว่า นะครับนั้นสรุปนิดนึงครับนั้นดังนั้นแล้วในบริษัทเราเนี่ยสมมติว่ากรอบสี่เหลี่ยมคือบริษัทของเรานะครับ ต่อจากเราก็คือลูกค้าของเรา customer ของเรา ก่อนเราก็คือ suppliers หรือ vendors ของเรานะครับในตัวเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำในแง่ของ supply chain ก็คือ plan source make deliver ที่ได้กล่าวไปแล้ว นะครับอันนี้คือในมุมของ supply chain นะครับถ้าลงมามองในระดับ activities หรือกิจกรรมที่เกิดขึ้น นะครับ ในฝ่ายจัดซื้อนะสิ่งที่เขาต้องทำก็คือ เขาต้องเอาตัวเลขจากใครมาก่อนครับ มัน คุณเรามีหน้าที่ผลิตชิปเนี่ยถามว่าเดือนเดือนหนึ่งฝ่ายผลิตจะผลิตเท่าไหร่เนี่ย ดูได้ไง
มันจะเป้าไปขายครับ
ต้องไปคุยกับฝ่ายขายใช่ไหมต้องไปคุยกับฝ่ายการตลาดต้องไปดูตัวเลข sale forecast ต้องไปดูว่าประมาณการยอดขายประมาณการความต้องการจะเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับอันนั้นคือตัว demand forecast นะครับเสร็จปุ๊บฝ่ายผลิตก็ต้องเอามาถอดว่า มีลูกค้าต้องการรุ่นนี้เท่านี้รุ่นนี้นี่รุ่นนี้นี่ดังนั้นแล้วต้องใช้วัตถุดิบชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้กี่ชิ้น นะครับอันนี้ก็คือไปถอดมาว่าต้องมี material requirement เท่าไหร่แล้วจึงส่งต่อให้ฝ่ายจัดซื้อนะครับจัดซื้อก็ อาจจะส่งให้คลังก่อนก็ได้ครับส่งให้คลังวัตถุดิบนะครับถ้าของไม่พอในคลังก็คลังก็ติดต่อให้ฝ่ายจัดซื้อ นะเพื่อซื้อเข้ามาเพิ่ม นะครับเสร็จแล้วก็ ขั้นต่อมาคือการผลิตนะมีของแล้วก็มาผลิตนะครับในเรื่องของ production นะครับ production ก็ รับของจากไหนรับของจาก inbound warehouse คือคลังขาเข้านะผลิตเสร็จก็ไปเป็นคลังขาออกนะนั่นคือ outbound warehouse แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรื่องของ inventory management inventory คือการบริหารจัดการสต็อก inventory คือสต็อกภาษาชาวบ้าน นะครับ สิ่งที่เกิดคือ inventory เพราะว่าอะไรเพราะว่า พอเราสั่งของมาของเข้ามาปุ๊บ inbound warehouse ก็ต้องเกิด inventory นะตรงนี้ผมขออนุญาตพูดตรงนี้ให้เคลียร์นิดนึงสำหรับคนบางคนที่บางท่านที่อาจจะไม่เคลียร์ความแตกต่างของ warehouse กับ inventory warehouse แปลภาษาไทยว่าอะไรครับ คลังสินค้า inventory แปลเป็นไทยว่า สินค้าคงคลังนะครับสองคำนี้ฟังดูคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันนะครับคลังสินค้ากับสินค้าคงคลัง การเก็บสินค้าการมีของมาปุ๊บเอาของนี้ไปเก็บที่ไหน ให้เป็นระเบียบ มีอะไรฮะ การดูแลรักษาสินค้าถ้าสินค้าบางชนิดเป็นสินค้าที่ต้องเก็บในอุณหภูมิต่ำ ก็ ต้องไปติดแอร์อะไรให้มันนั่นก็อีกเรื่องนะครับ มีอะไรครับ การเบิกจ่ายใช่ไหมฮะคุณไปเก็บเสร็จปุ๊บ ถึงเวลาจะเอาออกก็ต้องไปหาให้เจอการหาให้เจออันนี้คือ warehouse management นะครับเมื่อกี้เราบอกว่าวัตถุประสงค์ข้อดีสิ่งที่เราอยากได้ในคลังสินค้าเราคืออะไรนะตอนแรกๆที่ผมพูดไป หาของให้เจอและ เร็ว หาของให้เจอและเจอเร็ว นะครับสองสิ่งนี้จะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณมีการจัดการคลังสินค้าที่ดี มี warehouse management ที่ดี นะครับหาของเจอหาของเร็ว นะการจัดการคลังสินค้าคือการทำไงก็ได้ให้เก็บของให้เป็นระเบียบหาของเจอและเร็ว นะครับพูดแบบรวมๆสั้นๆ อันนั้นคือ warehouse management แล้ว inventory management คืออะไรครับ
การบริหารสินค้าในคลัง
การบริหารสินค้าคงคลังอันนั้นแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยและการบริหารสินค้าในคลังคืออะไรครับ การบริหารสินค้าคงคลังคือการทำอะไรครับ
ให้มีปริมาณต่ำ
การตัดสินใจเกี่ยวกับปริมาณสินค้าที่เราจะเก็บในคลัง นะครับว่าจะเก็บกี่ชิ้น นะครับเมื่อกี้พี่พูดว่าให้ต่ำที่สุดจริงๆไม่แก้นิดนึงครับให้เหมาะสมที่สุด นะครับว่าวัตถุประสงค์เราไม่ใช่ให้ต่ำเสมอ นะครับบางครั้งมันต้องสูงเหมือนกัน นะในกรณีไหนครับที่